ดูแล การดูแลท่านสวที่สวีเดนนะคะ ผู้ช่วยพยาบาลมีหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือและเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตประจำวันที่ท่านไม่สามารถทำได้อย่างดีพอค่ะ อาทิเช่น ล้างจาน อาบน้ำ ปูเตียง ให้ยา ซักผ้า เก็บผ้า รดน้ำต้นไม้ ทำอาหารหรืออุ่นอาหาร อ่านหนังสือให้ฟัง ติดต่อจองเวลาจะจองรถไปโรงพยาบาล หรือว่าจะจองเวลานัดกับหมอ บางทีอาจจะช่วยคุณยายหรือคุณตาเรียก หนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ เหตุด่วนเหตุฉุกเฉินหมายถึง <laughs> ไปซื้อของที่เป็นของกินของใช้ประมาณนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนกัน บางตำแหน่งมีเพื่อนเที่ยวด้วยนะจะบอกให้ ทำความสะอาดก็ทำนะ ก็ทั่วๆไปอะค่ะ ทำทุกอย่างในสิ่งที่เขาเคยทำในชีวิตประจำวันของเขา แล้วตอนนี้เขาไม่สามารถทำได้ เราก็จะเข้าไปเติมเต็ม และก็เข้าไปช่วยเหลือในส่วนส่วนนั้นเองค่ะ แต่การช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ นั่นไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องทำตลอดไปนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณยายท่านหนึ่งเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ เนื่องด้วยอาจจะล้มแล้วก็ปวดหัวไหล่นะคะ ซึ่งไม่สามารถยกมืออย่างนี้ได้นะคะ ก็ท่านก็คงจะไม่สามารถที่จะต้องหยิบจับเสื้อผ้าแล้วก็อาจจะสวมหัวได้ประมาณนั้นนะคะ หรืออาจจะใช้มือข้างนี้ไม่ถนัด ประมาณนั้นในการหวีผม นั่นก็คือเราต้องเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ แต่บางท่านนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า มือข้างขวาใช้ไม่ได้ ใช้ข้างซ้ายแทน แต่ก็ใช้ได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เขาก็เต็ม เอ้ย แต่เขาก็ภูมิใจนะคะ ในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ เก่งมากๆเลยค่ะ ในกรณีที่คุณยายนะคะ ไม่สามารถใช้มือข้างขวาได้เนื่องจากไหล่ที่เพิ่งล้มแล้วก็ไปผ่าตัดเปลี่ยนมานะคะ เราก็จะไปช่วยทำอาหาร ใส่เสื้อผ้า ปูเตียง แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณยายหายดีเมื่อไหร่ และทำกายภาพแบบทำกายภาพบำบัดหมายถึง <laughs> นะคะ ขึ้นมาแล้วมันดีขึ้นอย่างนี้นะคะ กลับสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ เราก็หมดหน้าที่ในการทำอาหารให้คุณยาย ช่วยคุณยายใส่เสื้อผ้า แล้วก็หมดหน้าที่ในการปูเตียงค่ะ แล้วก็ไปช่วยเหลือท่านอื่นๆนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของพวกเราค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็รอฟังนะคะ คลิปหน้าว่าเราจะมาเล่าประสบการณ์อะไรกับผู้ช่วยพยาบาลในสวีเดนนะคะ ขอบคุณค่ะ